แชมป์ชิงช้าสวรรค์ สองพันยี่สิบสี่ โรงเรียนสังขะจัดหนักจัดเต็มนะครับ จะได้มีการจัดฉลองแชมป์ในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน โดยเป็นการฉลองแชมป์ที่ได้เชิญแชมป์ สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ในโซนของอ่าอีสานใต้นะครับ มารวมตัวกัน นะครับ แล้วมีนักร้องรับเชิญอีกมากมาย หรืออาจจะมีเซอร์ไพรส์มีศิลปินมาเซอร์ไพรส์ด้วยอีกก็ว่าได้ เราไม่รู้เราติดตามชมนะครับผม สำหรับใครที่สนใจนะครับก็จะเปิดให้จองนะครับ เปิดให้จองบัตรในวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนี้นะครับผมติดตามได้ที่เพจของโรงเรียนสังขะเท่านั้นนะครับผมชื่อ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะโรงเรียนสังขะอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์แนะนำให้กดที่เพจนี้เท่านั้น ถ้าเพจอื่นอาจจะเป็นมิจฉาชีพนะครับผม อย่าลืมนะครับผมเปิดจองบัตรวันที่ หนึ่ง มิถุนายน หมดแล้วหมดเลย มีรายละเอียดสำหรับสถานที่จัดงานนะครับผมจะจัดที่ห้องประชุมชมพูพันทิพย์นะครับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล วิทยาเขตสุรินทร์อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับผม ราคาบัตร วี ไอ พี หนึ่งพันห้าร้อย บาท มีจำนวน สองร้อยห้าสิบ ที่นั่ง โซน A หนึ่งพัน บาท มีจำนวน สามร้อยห้าสิบ ที่นั่ง โซน B เจ็ดร้อย บาท มีจำนวน สามร้อยห้าสิบ ที่นั่ง โซน C ห้าร้อย บาท มี สามร้อย ที่นั่ง รวมกันก็ประมาณพันต้นๆนะครับผม มีแค่นี้นะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ วันที่หนึ่ง ต้องเตรียมจองไว้ให้ทันนะครับผมถ้าใครไม่ทัน ถ้าใครไม่มาผมถือว่าพลาดเลย เพราะว่า นานๆที่คือไม่เคยมีเลยครับผมในชิงช้าสวรรค์ที่แชมป์แต่ละแชมป์มาเจอกันนะครับผมนะครับถือว่าเป็นโอกาสดีที่แชมป์ชิงช้าสวรรค์นะครับโซนอีสานใต้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอำเภอประโคนไม่ว่าจะเป็นจังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดนครราชสีมาสุรินทร์นะครับผมได้สามจังหวัดติดเลยนะครับผมทีนี้ถือว่ายิ่งใหญ่ของจังหวัดสุรินทร์นะครับได้จัดมาให้พ่อแม่พี่น้องที่สนใจหรือพ่อแม่พี่น้องคนไหนที่อยากดูนะครับมาชมได้นะครับณงาน ในวันแน่นอนนะครับผม